อ๋อ
กลับมากินต่อเลย
ปากพอง เหมือนปากพองอะ สวัสดีครับอยู่กับทิกเกอร์นะครับกับช่องภูภัสฟิล์มนะครับวันนี้พี่ทิกเกอร์นะครับจะพาน้องๆหนูๆเพื่อนๆนะครับมาทำอาหารทานเองนะครับอยู่ที่บ้านเป็นเมนูง่ายๆบอกเลยว่าเมนูนี้นะครับเป็นเมนูที่ คุณพ่อบ้านชอบมากนะครับแล้วก็คุณลูกๆชอบมากเลยนะครับแม่บ้านดูอยู่นะครับอยากกระพริบตาเลยนะครับวันนี้เป็นเมนูง่ายๆจริงๆนะครับเพราะว่าบางทีนะเรานึกไม่ออกว่าจะทำอะไรทานนะครับอันนี้เป็นเมนูที่แบบทานเล่นแล้วอิ่มท้องไปด้วยนะครับนี่มาดูวัตถุดิบกันก่อนนะครับมีอะไรบ้างอ่ะดูเลย นี่อันแรกนี่คือมีมะม่วงสุกนะครับมะม่วงหอมๆเลยนะครับแล้วก็สุกหวานๆด้วยนะครับแล้วก็มีแตงกวานะครับแตงกวาอันนี้เขาเรียกว่ามะเขือ มะเขือราชินีนะครับเป็นมะเขือที่แบบกันเลี่ยนนะครับแล้วก็มีเห็ดเขาเรียกว่าเห็ดออริจินนะครับอันนี้เป็นเห็ดออริจินไปซื้อได้ในห้างสรรพสินค้าได้เลยนะครับมีขายอันนี้ซื้อมาแค่แพ็คเดียวเราไม่เอามาเยอะนะครับเพราะว่าแค่นี้เราก็ทานไม่หมดแล้วเราเคยทำเป็นกะละมังแต่ว่า <laughs> ทานไม่หมดนะครับก็เลยนี่แหละได้แค่นี้นะครับแล้วก็นี่มีมาม่าเกาหลีนะครับสองแบบนะครับก็วันนี้เราอยู่กันสองคนนะครับอยู่กับน้องพอสนะน้องพอสวันนี้อาสาตัวนะครับถือกล้องนะครับวันนี้อาสาตัวถือกล้องถ่ายให้เลยนะครับก็จะทำแบบ เผ็ดผัดแห้งนะครับและจะทำแบบไม่เผ็ดนะครับเพราะว่าน้องพอสก็อาจจะทานเผ็ดได้นิดหน่อยนะครับเราก็เลยซื้อมาสองแบบนะครับไม่มีสปอนเซอร์นะแต่ว่ามันอร่อยนะครับก็เลยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับนี่รสนี้เผ็ดคูณสองเลยนะครับแต่อันนี้ไม่เผ็ดนะครับเดี๋ยวเรามาลองดูว่าเราจะทำแบบไหนนะครับดูซิว่าจะอร่อยป่ะเออขาดไปหนึ่งอย่างไม่ได้เอามานะครับเดี๋ยวเราใส่ลูกชิ้นปลาไปด้วยครับเพราะว่าจะเพิ่มอรรถรสในการกินครับอ่ะเดี๋ยว ขั้นแรกนะครับเราจะเอาเส้นมาม่านะครับกับเห็ดออริจินนะครับไปลวกน้ำร้อนนะครับไปไปลวกกันเลย ขั้นตอนแรกต้มเห็ดกันเลยนะครับต้มเห็ดนะครับก็ใช้เวลานานนิดนึงนะครับเพื่อให้เห็ดสุกนะครับแล้วก็ต้มลูกชิ้นปลาตามหลังมาเลยครับนอกนั้นผักอื่นๆที่กินทานดิบได้นะครับเราก็ไม่ต้องต้มนะครับ ในขณะที่ต้มนะครับเราก็มาปอกมะม่วงรอเลยนะครับตรงนี้เป็นมะม่วงสุกนะครับใครชอบมะม่วงอะไรก็ปอกเลยนะครับเป็นมะม่วงสุกที่แบบหอมๆยิ่งดีเลยนะครับ จริงๆแล้วเป็นเมนูที่แบบง่ายมากๆเลยนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะครับแต่ว่าเราถ่ายคลิปออกมานะครับเพื่อที่จะให้แม่บ้านนะครับหรือว่าคุณผู้ชมน้องๆหนูๆนะครับดูว่ามันมีวิธีการกินแบบนี้นะครับก็อ่ะเดี๋ยวชมกันเลยไปกินด้วยกัน แล้วเราก็ต้มทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ในกระจาดนะครับมะเขือเทศสีแดงกับแตงไม่ต้องต้มนะครับต้มเฉพาะนะครับลูกชิ้นปลานะครับกับเห็ดออริจินนะครับเราก็ต้มให้สุกนะครับแล้วก็เอาใส่ถาดมาแบบนี้เลยนะครับรวมทั้งหมี่นะครับเราก็ลวกน้ำร้อนมาเป็นเส้นหมี่แบบนี้นะครับหนึ่งจานอย่าลืมนะครับปอกมะม่วงนะครับอาจจะแบบดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับฝีมือการปอกมะม่วงแต่ก็ทานแบบอร่อยแน่ๆนะมื้อนี้อ่ะมาทานด้วยกันเลย เราก็นี่เติมความเผ็ดร้อนนะครับให้กับ บะหมี่ของเรานะครับวันนี้ใครที่ดู คลิปนี้ในช่วงมื้ออาหารนะก็ อดใจให้ไหวนะ <laughs> แล้วก็โรยเขาเรียกว่า เครื่องเทศนะมีทั้งพวกงาพวก เครื่องเทศของญี่ปุ่นนะครับแล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ ไงเราก็คนไปก่อนไม่ต้องยังไม่ต้องรีบคนตรงนี้ให้เข้ากันดีๆนะครับให้ทุกเส้นเนี่ย เขา แตกนะครับแล้วก็ทุกเส้นจะได้ รสชาติของน้ำจิ้ม น้ำจิ้มที่ แถมมากับซองมาม่าเลยนะครับตรงนี้เราก็ผสมไปนะครับ นี่ โหจานเปื้อนหมดเลย มาครับมากินกัน มากินด้วยกันเลยนะครับเวลานี้เป็นอาหารที่ <coughs> ทำง่ายๆนะไม่ถึงสามนาทีเลยนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วลวกไปเลยนะครับแล้วก็มาแบบนี้อืม มาทานด้วยกัน ที่ปอกมะม่วงมาไม่ใช่อะไรหรอกกลัวเผ็ดนะเพราะว่ามันเผ็ดสุดๆเลยนะครับ อืม หืม เผ็ดมาก อืม จริง สะอึกทุกครั้งถ้าทานเผ็ดเห็นไหม คือเผ็ดเผ็ดบอกเลยแต่ก็อร่อย เดี๋ยวเราเอาลูกชิ้นปลากินแก้มไปด้วยนะครับ อืม อืม รสชาติมาม่าบอกเลยว่า เผ็ดคูณสองจริงๆนะครับแต่ว่า ถ้าเราเตรียมพวก เห็ดพวกมะเขือเทศ มะม่วงไว้นะครับมันก็แบบ จะช่วยในเรื่องของเผ็ดได้นะครับถ้าเราเผ็ดแล้วก็ กินกับมะม่วงได้เลยก็รสชาติดีไปอีกแบบนะครับมันจะหวานปลาแรมกับมะม่วง รวมกับรสชาติของมาม่ามันเข้ากันจริงๆเลยนะครับ อืม อืม มะม่วงนะ อืม จิ้มเลย โอ้ยมะม่วงตก
อืมอร่อย
เราใส่มะม่วงมาด้วยนะครับนี่ กินกับมะม่วงก็อร่อยไปอีกแบบนะครับ อืม อืม บอกเลยนะ เมนูเนี้ย ต้องทำกับลูกชิ้นปลาจริงๆเคยเคยลองเอาลูกชิ้น ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อมาแล้วมันไม่เข้า นะครับเมนูเนี้ยถ้ากินกับลูกชิ้นปลาแล้วแบบ เข้ากันมาก โอ้ยปากแดงหมดเลยครับ ที่แดงนี่คือเป็นพริกหรือว่าอะไรอะ พริกเปื้อนเหรอ แต่ปากยังแดงอยู่อะคือแบบความเผ็ดร้อนของมาม่า ใครชอบเผ็ดบอกเลยท้าเลยนะ อืม
ลองไหมล่ะ
นี่ด้วย อร่อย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  เผ็ดแบบสุดๆจริงๆเมนูนี้คนชอบเผ็ดอย่าพลาดนะใครชอบใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่พริกแค่ครึ่งซองพอนะครับพี่เกอร์เทหมดเลยอันเนี้ย เทหมด หมดซองเลยครับ อืม ลูกชิ้นปลาตามเลย มะม่วง
ว่าปากน่ากลัว
เฮ้ยปากแบบ เหมือนปากพองเลยอะ เหมือนปากพองเลยอะ อะไรอะ
โอ้โห บ่นอีก
อ๋อ
กลับมากินต่อเลย
ปากพองเหรอ ปากพอง เหมือนปากพองอะ
ไม่ใช่อ่ะ
และก็เสร็จไปแล้วนะครับกับเมนูแบบแซ่บร้อนจริงๆนะครับอร่อยนะครับแล้วก็เผ็ดแซ่บร้อนนี่ดูสภาพปากนะครับทานไปจนแบบ ปากพองด้วยนะครับปากร้อนแรงมากแต่ว่าสักพักมันก็จะยุบนะครับก็จะเป็นช่วงทานนะครับสำหรับคนทานเผ็ดนะท้าให้ลองเลยแบบนี้มันอร่อยแซ่บจริงๆครับกับมาม่าสูตรนี้ <laughs> อร่อยมากอ่ะอย่าลืมนะ ถูกใจ subscribe ด้วยแล้วก็อย่าลืมไปทำทานเองที่บ้านนะครับเมนูนี้นะคุณแม่บ้านอย่าลืมนะถ้าคุณพ่อบ้านทานเผ็ดไม่ค่อยได้ก็ใส่แค่ครึ่งซองพอนะครับอย่าใส่เยอะมากนะครับเดี๋ยวปากจะพองแบบนี้นะครับไปเจอกันในคลิปหน้าไป